เรากำลังจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
เรากำลังจะไปวัดไดสโหน จังหวัดพิจิตร อำเภอบางมูลนาก ตำบลลำปะดา
วันนี้งานอะไรที่เราจะไปอ่ะ
ปิดทอง
งานปิดทองฝังลูกนิมิต
เหรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ๋อ เดี๋ยวตามไปดูว่ามันมีอะไรมั่งในงาน
ไปกันเลย ซูมไหมจ๊ะ ไม่ต้องซูมนะจ๊ะ
เร็วไฟสวยช่วง
เอาตังมากันปะเนี่ย มาเที่ยวน่ะ
อึ๊บ
วัดไดสโน
อึ๊บอึ๊บยังยังโอ้ย
กระเป๋า
กูเผื่อกดหยุด เดี๋ยวค่อยมาตัดรวมกันได้เชีย
โอ้โห สวยว่า
เข้มก็ถ่าย
เออใคร
อึ๊บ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 
ที่สร้างสรรค์นะเนี่ยก็ยังดีกว่าน้องเต่าเยอะอะ
อืม
โอ้ยังสวยอ่ะ
น้องเต่าไม่มีคนจัดอะไรแล้ว
ของเขาที่มันอยู่ในทุ่งเลยเนาะมีบ่อบ่อน้ำด้วยอ่ะมันก็เลยดู work ไงแม่
อ่าสวย
โอ้สวยอ่ะ
มันกว้างไง
น้องเต่าก็มีบ่ออะแต่ไม่มีคนพัฒนา
นี่บอกเลยมุมนี้โคตรได้
โคตรสวยอ่ะ
เห็นทะเบียนรถข้างหน้าปะ
นี่เขาจัดดอกดาวเรืองนี่
ไม่เห็นหรอกไฟ
โอเค
เห็นก็ตึ๊ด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 เอา
เราต้องมาถ่ายทุกมุม
เนี่ยจอดแถวๆนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
เอาเขากวักไปทางโน้นอ่ะ
เราต้องขับเข้าไปข้างใน
เขากวักมือ
อ๋อ
เราต้อง
ไปโน่น
เขามีจอด
ขับเข้าไปข้างในมันจะเห็นทั้งหมดเลยนะ
เสียตังค์จอดก็ได้
มือหน้าได้ไหมนี่
โหสวยมาก
เอาทางไหนทางไหน
อุ้ยทำไมไฟเยอะอย่างนี้ล่ะ
โอ้โห
แม่ดูเต็นท์นะ
พูดได้แค่นั้นเอง ไปอยู่ต่างประเทศมา
ไปแลกเงินดิ ทำบุญเนี่ย
อ่า แลกตังตังเด้อทิศเด้อเชิญเด้มาทางนี้เลยแม่ เชิญนะครับแลกตังตังเหรียญเปลี่ยนตังตังย่อย ถอยตังตังบาทเออเนี่ยไลฟ์สดเลยนะวันนี้ นะครับไลฟ์สดเลย เอาเชิญเชียว อ๋อหิวน้ำมาแม่ซื้อที่ดินก่อน นะอ่ามีตังค์ก็อย่าลืมนะ เชิญครับ ที่ไงปล่อยไฟ เอากำนันหนึ่งเลยมาพบกับแม่บ้านสองหรือยังไง
อันนี้ก็ทำอะไร
นั่นหนึ่งสองเอาจะไปรู้เลยเกิดอ้าวนึกว่าใครไอ้สองคนเองเอามา
ซื้ออะไรนะ ธูปเทียน
พี่เกถือก่อน
เอากำนันหนึ่งไว้เดี๋ยวทำบุญกันหนำเลยนะกำนันผู้นำตำบลหนองเต่าหรือตำบลผู
อันนี้ของเธออันนี้ของเธอ
นะเรียกว่าเป็นขายของเก่าเป็นไม้ว่างั้นใครจะไปซื้อกันหมดเลยบ้านกำนันหนึ่งน้องเก่าโน่น
ของดีพิ จังหวัดพิจิตรอำเภอบางมูลนาก
อีตองนู้นเองนะ เอเดินเที่ยว เอเขียนชื่อเลยท่านกำนันนะ เออ เดินนะเขียนชื่อนะ ทำบุญห้าร้อยเดี๋ยวไปเอาวัตถุมงคลเนี่ยพระเนี่ยหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินหลวงพ่อจินราช ทำบุญห้าร้อยบาทเดี๋ยวรับไปเลยนะ อ่า นั่นแหละเอาเชิญ ไม่ธรรมดาแล้วเอาพระนี่ไปก่อนนำล่องเลย แล้วอย่าลืมนะนนเอาโพปักไว้นี่เจ๊เจ๊เอาโพปักไว้นี่นะเออนี่ที่มือเนี่ยโพเนี่ยไปแล้วนี่โพที่มือแกเนี่ยนะมาปักนี่
ปักนี่
อ๋อเนี่ยหลวงพ่อเงินนั่นแหละเออ ห้าร้อยบาทนี่พระนี่กำนันดูเลยนะเจ้าองค์ไหนหวัดดีครับอ่าสุวรรณนะ อะไรเนี่ยสัก อ่าเดี๋ยวลงมารับก็ได้นะครับนะ อะไรนะ เออเออ โอเค กับลูก อ่า
มีมึงย่อยเปล่านี่
เออกำลังหนึ่งก็แล้วกันและพ่อและครอบครัวนะทำบุญห้าร้อยบาทวัตถุมงคลก็ถวายวัดเลยว่ากันนะ ขอบคุณท่านกำนันหนึ่งมากเลย
ถือหน่อย
ขอโมทนาบุญไปด้วย
พุทธังเอาสตังค์ใส่ตู้
เชิญนะพี่น้องเชิญครับ
ธัมมังเอาสตังค์ใส่ตู้
นะใครที่จะร่วมบุญร่วมกุศลก็เชิญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนากัน นะเอาใบโพแต่งใบอาตกแต่งใบโพโชว์ศรัทธากันหน่อยปักไว้ที่ต้นโพเงินโพทองเลยนะครับ เป็นโพจำลองนะ เออ โพพ่อโพแม่ของเรา รักแม่ปักโพทองรักทั้งสองปักทั้งทองทั้งเงินว่างั้น เชิญเที่ยว ปักกันไปนะแล้วมาซื้อที่ดินหน่อยเนื้อกิน ตารางวาละบาทอ้าวขอบคุณมากเลย พระอยู่ในกล่องโฉนดที่อยู่ในกล่องเนี่ยนะครับ เอ่อขอโมทนาบุญไปด้วยนะ ขอบคุณทุกคนประชาชนทุกท่านที่ได้หลั่งไหลกันเข้ามาณที่สถานลานบุญแห่งนี้ วันนี้มีคณะกรรมการผู้ใจดีออกไปซื้อโรตีสายไหมมาด้วยเนาะร้านตรงนกเขาขาย ไม่คงจะไม่ธรรมดาเลยจะอยู่ได้ อ่าเน่เน่ไอ้วิ่งเล่นกับเพื่อนนนไอ้นนวิ่งเล่น ไอ้นี่ก็เล่นไม่กันยังไม่คุ้นสถานที่ นะ
นี้เราจะเป็นพระป่าพระป่าปีเกิดของเรานะครับ ไปนะครับได้นะครับก็คือ พระทองมาลงพื้นโดยหลวงปู่จงพุทธบูชา ผ้าสามสีรวมผูกใบเสมา
เดินนะ
สวน
แก้มเกา
มาแล้ว
หันหน้ามา
อยู่ที่ที่
ต่อ
วัดก็ได้กำหนด
ไปหาซื้อ
นะครับ
เออ
สบาย
เอาเชิญนะ
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะครับเนาะ
แน่แน่ บาทห้าบาทเออให้มันไปห้าบาท
ทำบุญพระไตรปิฎกตรงนี้หัวใจของพระพุทธศาสนานะครับ
นี่ทำไมให้นะเสียเลย
ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อพุธนี่หลวงพ่อ
หลวงพ่อให้ไปยี่สิบแล้วนี่นะ
อยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ พ่อแม่พี่น้องมีจิตศรัทธา
อย่างสวยเลย
อ่า
อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระไตรปิฎกร่วมกันเรียนเชิญนะคุณพ่อนะ
กินอะไรไม่รู้ อ่า
คุณพ่อสร้างพระไตรปิฎกร่วมกันได้นะพ่อนะมีบาทสองบาทอธิษฐานใส่ตู้คุณพ่อ
โชคดีนะพี่น้องทุกคนประชาชนทุกท่านกัน
อานิสงส์ในการทำบุญพระไตรปิฎกนั้นจะทำให้เรามีปัญญาในทุกภพทุกชาตินะครับ
นะมาด้านนี้นะนี่ซื้อที่ดินกันยังแหละพระ บาทเดียว
วันนี้ใครยังไม่ได้ทำบุญพระไตรปิฎกเรียนเชิญนะ
เอา มาละ เอาไปไหว้ก่อนเอา
แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นะครับ
ไปพูดที่ดิน
บูชาครบที่ห้าที่
คนเราเกิดมา
ไปได้
หก
สติปัญญาไม่
ยังไง
ที่เจ็ดเสร็จแล้วนะครับ
เท่ากันนะ
ก็มาบูชา
วันนี้เรามาสร้างบุญมาสร้าง
พระป่าที่เกิดของตัวเองนะครับ
อ่
ก็ตัว
สติ
า
กำลังศรัทธา
ปัญญากันด้าน
วันนี้
ห้าบาท
นี้นะ
ก็จะได้
สิบบาทยี่สิบ
จะให้
บุญ
บาท
พระคุณเจ้านะครับเจิม
กัน เดี๋ยว
ก็บูชา
ณหน้าทอง
เดี๋ยวบาท
ที่เกิดของ
ด้านนู้นได้
เดียว
เราได้นะครับ
เลยนะคุณพี่
ซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แล้วเอาซื้อละที่ดี
เออเจิมณหน้าทองด้านนู้นเลยนะ
เขียนชื่ออะไรล่ะ
ให้ท่านเจิมณหน้าทองให้สะเดาะเคราะห์เสริมบารมีเจิมหน้า
อ่า อ๋อรู้แล้ว
ฮะ
ณหน้าทองเปิดดวง
มีปากกาอยู่
กดไว้
การงานให้ได้ตรงนู้นเลยนะ
เชิญนะครับ
แต่หน้าจอทีนึง
ชื่อเนาะ
นี่ท่านเป็น
อ่า
อ่ากด
อ่าที่สองหลัก
เกจิอาจารย์ท่านมานั่งทำพิธีให้นะครับ จะดวงไม่ดีราศีไม่จับเลยให้พระคุณเจ้าเจิมณหน้าทองด้านนู้นได้เลย
ถ้าไม่รู้ก็มาเขียนที่นี่กันหน่อย ไปโรงเรียนครูจะได้ตี
เนาะ
อ่า อ่าชื่อนามสกุล
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะครับเนาะ
ตั้งใจ เออ
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจทำบุญร่วมกัน
ตอนนี้ก็ พระป่า
ทำบุญร่วมกันเนาะทำบุญร่วมกัน
สองแสนเกิดนะครับเกิดที่นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
โมทนา
เชิญนะหน้าทองด้านนู้นเลย นี่ท่านเป็นกรรมการนะ
ใครได้บวชแล้วก็อย่าลืมมานะ
พ่อใหญ่เอามานี่ก่อนพ่อใหญ่นี่
ขอเทคุณมาอยู่ในโบสถ์ใส่ข้าวประจำวันเกิด
พ่อใหญ่เอ้ย พ่อ
เดี๋ยวเลี้ยวมาทางซ้ายนี่
ของเราเนาะ
ขึ้นบันไดทางนี้
อาเชิญนะครับ
เราจะได้
นะ
คุณหนูคุณน้องแม่ใหญ่พาลูกพาหลานมาปะพรมน้ำมนต์ก่อนนะพ่อใหญ่ท่านบอกหลวงพ่อท่านบอกว่าก่อนจะเข้าในโบสถ์ได้ให้ปะพรมน้ำมนต์ก่อนจะได้เป็นสิริมงคลเนี่ยเมื่อวานนะพระเถระนะเขามาปลุกเสกน้ำมนต์กันนะวัตถุมงคลและโบสถ์เนี่ยน้ำมนต์เนี่ยพระเถระท่านผู้ใหญ่นะเออจะได้เป็นสิริมงคลลูกพ่อท่านบอกมาอาจารย์นะครับ เชิญครับ เออแม่นั่งเก้าอี้น้องสาวเข้าไปใกล้ๆเลยเออเข้าไปใกล้ๆหลวงพ่อนะหลวงพ่อเคาะหัวด้วยน้ำมนต์นะน้ำพระพุทธมนต์จะได้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสว่างไสวเขาเรียกว่าเคาะทุกข์เคาะตกเคาะโรคเคาะภัยกันเออแม่
อ่า
เออเข้าไปใกล้ๆ
ออกจากบทมาเอาเอาลั่นคล้องลั่นคล้องเออลั่นคล้องเลยครับ ให้ดังๆนะครับให้ดังๆเออสาธุสาธุเลยนะครับ
เขาเรียกว่าเคาะทุกข์เคาะตกเคาะโรคเคาะภัยกัน เคาะอันตรายใดๆให้หายจากตัวเราไปอ่าแม่นะ แต่แม่ทำบุญกับหลวงพ่อเราหน่อยนะแม่นะเออบูชาน้ำมนต์กันหน่อยทำบุญกับหลวงพ่อเราหน่อยคนละสิบบาทยี่สิบบาทสร้างบุญสร้างกุศลกันนะน้องสาวน้องขาก่อนจะไปใกล้กับอายาโคกระบือหน่อยน้องสาวเอ้ยห้าบาทสิบบาทสร้างบุญสร้างกุศลกัน เชิญนะครับ ทำบุญกับทางวัดของเรา ทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือกันด้านนี้ได้นะครับ ก่อนจะไปใกล้จะกลับ พากรุงเทพเริ่มมาแล้วนะ
ในตรงนี้อ่าขึ้นไปเลยเออลงมาแล้วมาปิดลูกที่สองหน้าโบสถ์นะลูกที่สองอยู่หน้าโบสถ์เออขึ้นไปเลย เออเลี้ยวมาทางซ้ายมือเราเนี่ยเออลูกนิมิตลูกใหญ่ลูกเอกอยู่ในโบสถ์นะไม่ใช่อยู่นอก อยู่นอกคือลูกที่สอง
อ่าลูกที่สองนั่นแหละลูกที่สองอ่ะเออ ลูกที่สองก็ปิดมาเรื่อยๆจะมีป้ายบอกอยู่ นะ
เราจะไป
ตัมหาตังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ
สาธุ
วางตรงนี้เลยเนาะเออ เกิดจากบางพอนะครับที่เลยนะครับ เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะได้ให้พรเป็นภาษาบาลีประพรมน้ำพุทธมนต์ให้ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะครับเออระวังตรงนั้นเลยเนาะ เออนะครับ เดี๋ยวจะชุดพุทธ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุ สาธุ
เนาะ
สาธุสาธุ
โมทนานะครับ
อโย
อ่ะได้นะปัจจัยใส่ตู้เลยนะครับพระได้นะ โอเคครับโอเคครับ เราด้านนี้เลยนะครับเลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวขวานะครับลูกที่สองด้านหน้าก็เชิญเลยนะครับเชิญเลยนั่งด้านหน้าเลยนะครับปัจจัยตรงนี้จะต้อนรับลูกไปเนาะเออ ที่ปิดกระเป๋าสตางค์ปิดบ้านปิดเรือนโมทนาสาธุนะครับเอาเชิญเลยนะครับนั่งเก้าอี้ด้านหลังนะครับนั่งเก้าอี้ด้านหน้าได้นะครับตรงนี้ เอามาทางหน้ากันเลยคุณหนูน้องเนาะเออเข้ามาเถอะ อย่าไปมัวอายกันทำบุญ นะครับเอามาอีกท่านหนึ่งคุณพ่อมาตรงนี้เออคุณป้ามาตรงนี้นะครับ
วิดีโออยู่
อ่า เอาพร้อมแล้วนะครับกล่าวตามนะครับอิมานิมยังพันเต
อิมานิปยังพันเต
ติจีวรานิ
เวลานี้
สัปปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
มหากัง
ทีกรตัง
ทีคลตัง
หิตายะ
อายะ
สุขายะ
อายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจร
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ิญ ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
รแด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์และความสุข
ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ และความสุข
ของข้าพระเจ้าตลอดกาลและนานเทอ
ของข้าพเจ้าตลอดกาล
สา
ญ
ธุ
วางตรงนี้เลยนะครับเราประเคนเลยเนาะ
วางเลยโยม วางสาธุสาธุ
เออ เดี๋ยวนั่งที่เดิมก่อนนะครับและได้รับพระพุทธมนต์
วางแล้ว สาธุสาธุ
พระคุณเจ้าจะได้ให้พรเนาะเป็นภาษาบาลีเป็นลำดับต่อไปแล้ววางได้เลยครับวางได้เลยนะครับเออวางเถอะตรงไหนก็ได้
สาธุ สาธุสาธุ วางเลยโยมนะ สาธุสาธุเออ
บนที่ขาวๆเนี่ยวางได้หมดนั่นแหละ เดี๋ยวรับพรนะครับเดี๋ยวรับพร
สาธุสาธุ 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 อภิวาทนาสีลิตานิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพลังสาธุสาธุ สาธุสาธุ
เออบุญรักษากันนะครับบุญรักษากันนะครับปัจจัยใส่ตู้ได้นะครับคุณพ่อเนาะใส่ตู้เลยทางซ้ายทางขวาเนาะเราถวายปัจจัยเราก็ถวายปัจจัยด้วยนะครับก็จะได้บุญกุศลติดขาดเป็นของเรา
สาธุ เออสาธุ
ที่ลูกที่เก้าแล้วเนี่ยจะน้อยเราจะได้ก้าวร่ำก้าวรวยก้าวมั่งก้าวมีนะเราไปซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์กันก่อนจ้าน้อยสักยี่สิบบาทเนี่ยจ้าสองสามคนเนี่ยจ้า เนาะเนี่ยมุงหลังคาโบสถ์ร่วมกับวัดไดสโหนของเรานี่แหละจ้าคุณพี่จ๋า จ้าหนอตรงนี้เลยจ้าหนอยี่สิบบาทเราก็มุงหลังคาโบสถ์ได้แล้วจ้าหนอ จ้า ได้ไหมจ้าคุณพี่คุณชายคุณนายคุณหญิงจ๋าถ้าได้ก็หันกลับไปก่อนจ้าไปมุงหลังคาโบสถ์ตรงนี้เลยจ้าหนอ
สองอยู่นู่น
จ้าได้ไหมจ้า เออคุณพี่คุณชายคุณนายคุณหญิงจ๋า
ลงจากโบสถ์ก็ไปลูกที่สองหน้าหน้าโบสถ์
จ้า
ลูกที่สองอยู่หน้าโบสถ์นะลูกที่สอง
ลูกที่สองอยู่หน้าโบสถ์
อ่าแล้วก็ปิดมาเรื่อยๆลูกที่สามที่สี่ที่ห้ารอบโบสถ์จะจบครบรอบลูกที่เก้านะ
นี่
อ่าจบพอเลย
ลูกนิมิต
เออมาขึ้นมาใหม่มา เออเป็นลูกที่สองลูกที่สามอ่า
ไปลูกที่สาม
ลูกที่สี่ที่ห้า ไปเรื่อยๆจนครบเก้าลูกนะ
นี่นะใส่บาตรพระประจำวันเกิดของเราเนาะมาแล้วแต่กระทำศรัทธาใส่กี่บาทสองบาทสามบาทก็แล้วแต่เนาะ ใส่บาตรพระ อรหันต์ร้อยแปดด้วยก็ได้เนาะวันนี้พระอรหันต์ร้อยแปด นะ กว่าท่านจะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ต้องใช้ วิชาความเพียรมากๆเลย เราจึงอดทน วิริยะความเพียรจึงจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เนาะ
ทำบุญพระไตรปิฎกตรงนี้ได้นะคุณพ่อบาทสองบาทอธิษฐานใส่ตู้
มามามาใส่บาตรพระ ประจำวันของเรานะหนูเนาะมา
สร้างพระไตรปิฎกไว้ในพระพุทธศาสนายิ่งกว่าสร้างเจดีย์สร้างอะไรอีกนะพ่อนะ
มานะนี่นี่นะ มาใส่บาตร วันนี้พระประจำวันเกิดของเราเนาะ
หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อทบก็ศึกษาพระไตรปิฎกนะครับ เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนามาคุณพี่อยากให้ลูกหลานเรียนเก่งๆความจำดีๆสร้างพระไตรปิฎกนะ
ใส่บาตร พระประจำวันเกิดของเราก็เป็น สม ราศีของเรา
คนเราเกิดมาปัญญาต่างกันนะครับบางคนเรียนเก่งบางคนก็เรียนไม่เก่ง
ร่ำรวยรุ่งเรืองทำมาค้าขาย ขาดทุนร่ำรวยร่ำรวย
เขาทำของเขาไว้นะครับด้านปัญญาบารมีนะ
ก้าวหน้า
เพราะฉะนั้นอยากจะมีปัญญาติดตัวไปทุกภพทุกชาติอย่าลืมสร้างพระไตรปิฎกไว้ในพระพุทธศาสนานะถ้ามีเงินก็ไปสร้างเองได้เป็นชุดๆเนาะแต่ถ้าเราตังไม่พอเรามาร่วมกันสร้างได้บาทสองบาททำได้
ไป ลูกที่เท่าไหร่ ลูกที่เท่าไหร่แล้ว ลูกที่ห้าแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็น
อ่ามาแม่มาทำบุญพระไตรปิฎกด้านนี้นะแม่นะ
ปีเป็นพระป่านะครับเป็นพระป่าสิบสองปีเกิด
อ่าเจิมณหน้าทองด้านนู้นนะครับ
สิบสองปีเกิดของแต่ละบุคคล
อ่า
ก็ของพวกเราเราครับ
เจิมณหน้าทองด้านนู้นนะคุณพี่สาธุสาธุ
พวกเราเราเกิดปีไหนปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสง
เปิดดวงเปิดวาสนา
หนูน้อยเกิดปีอะไรลูก
สักครั้งในชีวิต
บารมีด้านนู้นเลยจ้า
จูงมือแม่มา
ด้านนู้นเลยจ้าอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
จูงมือแม่มาเนาะมาเสียบพระป่าให้หน่อย
เนาะอธิอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
บอกแม่ครับมาเสียบพระป่าปีเกิดให้หนูหน่อยหนูน้อยเกิดปีอะไร
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วจูงมือแม่มา มาเสียบพระป่าปีเกิดกันเนาะเสียบพระป่าปีเกิดชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสง หรือถึงถึงปีกุล นะครับเราเกิดปีอะไรเราก็เสียบพระป่าให้ตรงกับปีเกิดของเรานะครับ
เรียนเชิญนะครับ
มาครับมา
หรือจะ
พ่อแม่
มามา
บูชา
พี่น้อง
เที่ยว
ผ้าสาม
สาธุชน
งาน
สี
ท่านใดที่อยากจะร่วม
ปิดทองฝังลูกนิมิต
บูชาผ้าสามสีเพื่อจะได้ผูกผูกใบเสมา
บุญร่วมกุศลนะ ณหน้าทองนะครับด้านนู้นเลยนะเปิดดวงวาสนาบารมี
ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของพวกท่านนะครับ
ตรงนี้นะครับสร้างพระไตรปิฎกตรงนี้นะคุณพี่
ทางซ้ายมือรอบๆอุโบสถนี้ก็จะมีถ้าเกิดปีอะไรเนาะคุณ
เรียนเชิญจ้าทำบุญพระไตรปิฎกตรงนี้เนาะ
คุณพ่อคุณแม่ เกิดปีอะไรเราก็หยิบไม้
ร่วมด้วยช่วยกันนะพี่นะฝากไว้ในพระพุทธศาสนา
ไม้พระป่าสวรรค์นะครับไม้พระป่าสวรรค์เราก็เลือกเอาเลยสวยๆงามๆเอาสวยๆงามๆเราเกิดปีอะไรนับตั้งแต่ถังแรกชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสง
ที่ดวงเราไม่ดี ที่ดวงเราไม่มีเคราะห์เราไม่ดี เราก็เอาเคราะห์ในโลงศพเสียให้หมด
เราเกิดปีอะไรเนาะ
นะเท่ากับว่า เราสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาด้วยตัวของ
เราเกิดปีอะไรเราก็นับมาปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสง
ด้วยตัวของเราเองนะสิ่งที่มีเคราะห์ของ
อันนี้เป็นปีเกิดนะครับเป็นปีเกิดของเราที่เรา
เรา นะ หรือว่าคน
อยหลวงพ่อ
โยม
เสียบพระป่าให้
ให้ภูมิใจภูมิใจ
จะ
นะครับ
ทุกคน
เอาผ้าสาม
ก็เรียกว่า
ทุกท่าน
สี
ทำบุญ
และทุก
นั้น
ให้กับ
คนเลย
ผูกใบ
ตัวเอง
จ้ะ
สีมาก็อยู่
จ้ะ
ทำบุญให้กับ
ข้างๆเดียวกันนี่นะ
ปีเกิดของตัวเองนะครับทำให้กับทำบุญให้กับปีเกิดของตัวเอง
ผ้าสามสีผูกใบสีมาเนี่ย นะทำบุญ
เราก็อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
ใจแข็งผู้นำแต่ศรัทธาบุญ
เราทำรวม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 ไปแล้วก็ไปถึงบ้านไปกรวดน้ำครับอีทังโนยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาต
แล้วก็ผูก ผ้าสามสีมาหนึ่งชุดนะเพื่อจะนำไปผูกไว้
จ้าหนู
ที่ใบ
โย
จ๋า
สีมาเนี่ยแหละ
ขอส่วนบุญที่
ปิดทองลูก
นะ
ข้าพเจ้าได้มา
นิมิตแล้วไป
หรือ
ทำบุญ
ซื้อ
ว่าคุณโยม
สร้าง
ซื้อกระเบื้องมุงราคาโบสถ์สักแผ่นได้ไหมจ้าลูกสาว
จะมาสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบุญเสริมราศี
ยี่สิบบาทจ้าเนาะ
นะที่ดวงไม่เหมาะเคราะห์ไม่ดี
เออไป ช่วยกันมุงช่วยกันบังก่อนจ้าเนาะบังร่มบังเงาให้กับตัวเรานี่แหละจ้ากระเบื้องเนี่ยจ้า
นี่แหละ เคราะห์ทิ้งไว้กับโลงศพเดี๋ยวโยม มาทำบุญซื้อโลงศพด้วยนะ
เนาะ เออตอนหน้าเราจะได้มีบ้านหลังใหญ่ๆโตๆอยู่นะลูกสาวนะ
จะแวะเวียนมาเลยหรือว่าจะเป็นนิมิตของเก้ารูปนะ
จ้าย้อนกลับไปจ้าไปมุงหลังคาโบสถ์หน่อยจ้าตรงนี้เลย
ก็ขอ
ลูกสุดท้
ศรัทธา
เนาะได้ไหมจ้า
าย
จ้า เออมันมันหล่นไปแล้วก็แล้วไปบ่อย จ้าหนูจ๋าเจจ๋า คุณพี่ผู้ชายคุณนายผู้หญิงจ๋าหันกลับไปมุงหลังคาโบสถ์หน่อยน้อยยี่สิบบาทตรงนี้จ้า จ้าเนาะเราปิดทองลูกนิมิตลูกที่เก้าเนี่ยจ้าเนาะเราจะได้ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวร่ำก้าวรวย
มาทางซ้ายมือของเราทางซ้ายมือของเรา
ก้าวมั่งก้าวมีเนี่ยจะเนาะก้าวเป็นเศรษฐีเนี่ยจะเจจ๋าแม่จ๋า ไปมุงหลังคาโบสถ์หน่อยจ้ายี่สิบบาท
ฝากบอก เอฟซีหน่อยว่าที่นี่ที่ไหน
เนาะเราสร้างกันมาตั้งสิบล้านยี่สิบ
เผื่อเผื่อเขา
ที่นี่วัดใด
ล้านก็ยังสร้าง
จะมา
ที่นี่วัดไดสโหนอำเภอบางมูนาคจังหวัดพิจิตรตำบล
กันได้นะจ้าเนาะ เราสร้างแค่ยี่สิบบาทไม่ได้เลยจ้าเจจ๋า
ลำปดา
จ้าแวะมาตรงนี้หน่อยจ้าย้อนหลังมา
จัดงานตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
วันที่ยี่สิบหกถึงวันที่สี่มกรา
หน่อยจ้าซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ แค่ยี่สิบบาทเนี่ยจ้าเนาะ
โอเค สวัสดีครับ
ได้ไหมจ้า